สวัสดีค่ะจิดาพาการ์เด้นนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เห็นอยู่ตัวนี้นะคะเป็นส้มกิมจอนะคะส้มมงคลที่สามารถกินได้ทั้งเปลือกนะคะส้มกิมจอทุกคนตัวนี้นะคะเป็นไม้มงคลที่สวยมากๆเลยนะคะตอนนี้แนนปลูกส้มมีอยู่สองชนิดนะคะก็คือ ส้มกิมจอนนะคะแล้วก็ส้มจีดนะคะซึ่งเป็นไม้มงคลอันนี้เริ่มจะสุกแล้วลูกจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะทุกคนน้องสวยมากนะคะบริเวณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเ,เลมอนนะคะแล้วก็เนี้ยค่ะอันนี้คือส้มจีดนะคะโอ้โหต้นนี้ดอกออกสวยมากๆเลยนะคะออกดอกนะคะแล้วก็ติดลูกทั้งปีนะ,ะสําหรับส้มนะคะ สำหรับใครนะคะที่ปลูกส้มนะคะแนนแนะนำเลยว่าให้ปลูกกลางแจ้งนะอันนี้พึ่งน้องพึ่งสลัดดอกไปนะตอนนี้กำลังติดลูกขนาดเล็กเยอะมากๆเลยนะคะนี่คือต้นส้มนะคะปลูกแบบนี้เลยทุกคนแล้วสวยมากๆนะคะส้มในกระถาง1ิบนิ้วค่ะส่วนตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือมะน,นาวเป้นพวงนะคะเวลาเขาออกลูกเขาจะติดลูกดกมากนะคะทรงพุ่มสวยมากนะคะออกลูกเป็นพวงเลยนะคะ ตอนนี้แนนหอมกลิ่นส้มมากนะ,ะดอกส้มหอมมากนะคะดูนะคะมะนาวนะอันนี้เป็นมะนาวแป้นนะคะมะนาวแป้นพวงทุกคนสวยมากนะคะมะนาวต้นโตไซส์ใหญ่นะคะปลูกลงในกระถางขนาดใหญ่นะคะน้องสวยมากดูนะคะเวลาออกลูกออกลูกโดกมากนะออกลูกเป็นพวงแบบนี้ค่ะ อย่างงามนะคะถ้าได้ไปหนึ่งต้นนะคะถามว่าปลูกในกระถางได้กินไหมนะคะแน่นแน่นทำเลยว่าปลูกในกระถางสิบเจ็ดนิ้วขึ้นไปได้กินแน่นอนนะคะน้องติดลูกดกนะคะเป็นมะนาวที่ลูกดกมากๆเลยนะตรงไหนก็มีแต่ดอกนะคะตรงไหนก็มีแต่ลูกนะคะนี่อย่างสวยเลยอันนี้แนนปลูกลงในกระถางนะคะ ปลูกลงในกระถางอู้มาดูตัวน,นี้โดกมากต้นนี้โอ้โหดูมะนาวของเราแตกแล้วแนนเราออกนะคะเดี๋ยวเขานี่มะนาวเขาโดนฝนนะคะเขาก็เลยแตกน้องดกมากนะคะดูข้างล่างนะคะดกมากๆเลยนี่ต้นนี้โดกมากคะ่ะทุกคนโอเคเนาะบริเวณนี้ที่แนนตั้งวางนะเป็นบริเวณที่อยู่กลางแจ้งนะดังนั้นใครที่จะปลูกผัก ที่หรือว่าปลูกพืชนะคะที่เป็นผลให้วางกลางแจ้งนะคะน้องจะสวยนะคะรวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะก็คือ,อฝรั่งฝรั่งของแนนนะคะอันนี้เป็นฝรั่งแดงสยามค่ะส่วนตัวนี้นะคะอันนี้คือพุทรานะคะพุราแนนลงตะก้าเข่งไว้ทุกคนพุราแนนลงตะก้าเข่งไว้นะคะน้องก็ออกลูกตลอดนะคะออกดอก ออกลูกตลอดทั้งปีเลยนี่คือดอกของน้องนะคะเวลาที่กิ่งของเขาที่เราเก็บผลออกไปแล้วเราจะทําการตัดแต่งกิ่งใหม่เขาจะออกลูกอย่างเงี้ยค่ะต้นไม่สูงนะเพราะว่าเนนจะไม่ให้เขาต้นสูงค่ะแล้วก็จะพยายามตัดแต่งกิ่งให้เขาออกตลอดนะคะนี่ออกลูกตลอดเลยนะสามารถเก็บได้เลยนะคะตัวนี้นะคะก็คือฝรั่งที่อยู่ในตะกร้าเข่งนะคะ